สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ คอนโด Sonrisa ศรีราชาค่ะ เป็นคอนโดที่ติดทะเลนะคะ น้ำไม่ท่วมแล้วก็ไม่ต้องรอการระบายน้ำด้วยค่ะ คอนโดของเรานะคะจะอยู่ติดกับโรงแรมเซ็นทารา Sonrisa เรสซิเดนซ์แอนด์สวีทศรีราชานะคะ ลูกค้าที่มาพักกับคอนโดของเราค่ะ สามารถใช้ Facility ของโรงแรมได้ฟรีเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่โรงแรมเซ็นทารา Sonrisa เรสซิเดนซ์แอนด์สวีทศรีราชาค่ะ ที่ตั้งอยู่ติดกับคอนโดของเรานะคะ ลูกค้าที่เข้าพักกับคอนโดเราสามารถมาใช้ Facility ภายในโรงแรมได้นะคะ อย่างเช่นสระว่ายน้ำ อ่างจากุซซี่ fun pool หรือว่าห้อง kids club ค่ะ ไปเราจะพาไปดูภาพรวมของคอนโดกันนะคะ ตามไปเลยค่ะ แรกนะคะ ระบบรักษาความปลอดภัยของเขานะคะ ครบครันมากค่ะ ก็คือมีเป็นการเข้าออกเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ มีคุณลุงรปภด้วยค่ะ แล้วก็มี CCTV ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ค่ะ ทางคอนโดของเรานะคะ จะมีแม่บ้านคอยดูแลส่วนกลางทำความสะอาดฆ่าเชื้อ อบโอโซน แล้วก็คอยคัดกรองผู้ที่มาติดต่อด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนกลางกันนะคะ คอนโดของเราก็จะมีห้องฟิตเนสให้ด้วยนะคะ ของใช้เนี่ยเยอะมาก ลูกค้าสามารถเล่นได้ทุกอย่างเลยนะคะ สระว่ายน้ำของเราค่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูห้องซาวน่ากันนะคะ อันนี้ห้องซาวน่าของเราจะเป็นห้องที่แยกชายหญิงนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้ามาเป็นครอบครัวเนี่ยสามารถใช้ห้องรวมกันได้นะคะ ห้องน้ำส่วนกลางของเราจะมี2ที่นะคะ ตรงล็อบบี้แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ในบริเวณคอนโดของเรานะคะ ก็จะมีพื้นที่สีเขียวสวยงามมากเลยค่ะ สนามเด็กเล่นค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีเด็กเล็ก ๆ หรือว่ามีลูกน้อย อันนี้สามารถพามาเล่นได้เลยนะคะ คอนโดของเราเนี่ยค่ะ ติดทะเลเลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาชมวิวตรงนี้ได้เลยค่ะ ห้องพักของเราเป็นแบบขนาดเริ่มต้นที่ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือ 9,000 บาทต่อเดือน แต่ว่ามีเงื่อนไขพิเศษนะคะ ลูกค้าจะต้องเข้าพักภายในเดือนกันยายน 2564 นี้เท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากมาอยู่เป็นครอบครัว พ่อแม่ลูก หรือว่าชอบมีเพื่อนมาสังสรรค์ปาร์ตี้กันเยอะๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกห้องที่มี 2 ห้องนอน หรือว่า 3 ห้องนอนได้เลยนะคะใดนะคะ มีความกังวลเกี่ยวกับสัญญาเช่าระยะยาวนะคะ ว่าจะต้องเช่าหลายเดือนกี่เดือนถึงจะอยู่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยค่ะ มีสัญญาระยะสั้นอยู่แค่ 1 เดือนเท่านั้นก็สามารถอยู่ได้ค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ที่พักระยะสั้น 1 เดือนก็เช่าได้ ลูกค้าสามารถติดต่อที่เบอร์โทร 083 547 1616 หรือที่เพจ Facebook Sonrisa คอนโดที่พักติดทะเลได้เลยนะคะ